สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเกล็ดประวัติศาสตร์ พอดแคสต์ที่จะพาคุณไปเจาะลึกเรื่องราวเล็กๆ น้อยๆ แต่มีความสำคัญในหน้าประวัติศาสตร์และตำนานไทย วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องราวความเชื่อพื้นบ้าน ที่ได้ชื่อว่าเป็นหนึ่งในผีที่น่ากลัวและถูกพูดถึงมากที่สุดในไทย นั่นคือปอบครับ คุณเคยสงสัยไหมครับว่าผีปอบที่เราได้ยินเรื่องเล่ากันมาตั้งแต่เด็กๆนั้น แท้จริงแล้วมีจุดกำเนิดมาจากอะไร เป็นแค่เรื่องเล่าขู่ให้คนกลัว หรือมีรากฐานความเชื่อที่ซ่อนอยู่ในวิถีชีวิตของผู้คนจริง ๆ ถ้าเราเปิดพจนานุกรมดูคำว่าปอบ มักจะถูกอธิบายว่าเป็นผีจำพวกหนึ่ง ที่เชื่อกันว่าสามารถเข้าสิงร่างกายของคน และจะกินตับไตไส้พุงจนคนผู้นั้นตาย ว่ากันว่าความเชื่อเรื่องปอบนี้น่าจะมีกำเนิดที่ชัดเจนที่สุดในภาคอีสาน แต่ก็เป็นที่รู้จักกันทั่วไปแทบทุกภาค และที่น่าสนใจคือ แม้แต่ท่านสุนทรภู่มหากวีเอกของเรายังเคยรำพันถึงผีปอบไว้ในรำพันพิลาป แสดงให้เห็นว่าความเชื่อนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่นะครับ แต่เป็นส่วนหนึ่งของสังคมไทยมาอย่างยาวนานแล้ว แล้วผีปอบตัวนี้เกิดขึ้นมาได้อย่างไร ตามความเชื่อของคนอีสานนั้น ปอบไม่ได้เกิดขึ้นมาลอยๆ แต่มันเกิดจากคนที่ไปเรียนวิชาอาคม หรือที่เรียกว่ามนต์ครับ มนต์เหล่านี้ถูกแบ่งอย่างง่ายๆเป็นสองชนิด คือมนต์พุทธที่เรียนไว้เพื่อป้องกันตัว หรือช่วยเหลือคนอื่นที่เป็นสุจริตชน กับมนต์มารที่เรียนไว้เพื่อทำร้ายเบียดเบียนคนอื่น หรือตั้งอยู่บนกิเลสและตัณหา เช่น วิชาทำเสน่ยาแฝด วิชาเสกข้าวขึ้นลาน หรือวิชาไทเศรษฐี แต่มันไม่ได้หมายความว่าคนที่เรียนมนต์มารจะกลายเป็นปอบทันทีนะครับ กุญแจสำคัญอยู่ที่ข้อห้าม มนต์มารเกือบทุกอย่างมักจะมีข้อห้ามที่เคร่งครัด ที่ภาษาอีสานเรียกว่าคะลำกำหนดเอาไว้ครับ เช่น ไม่ให้หันมองลงบ่อ หรือไม่ให้กินข้าวในบ้านที่กำลังมีงานศพ ผู้ใดก็ตามที่เรียนมนต์แล้วคะลำไม่ได้ คือทำผิดข้อห้าม หรือแม้จะเรียกค่าสมณคุณหรือค่าครูจากการรักษาเกินกำหนด นั่นแหละครับ ปอบก็จะเกิดขึ้นกับคนผู้นั้น โดยตามคำบอกเล่าต่อๆกันมา ปอบที่ออกจากร่างคนนั้นมีลักษณะเหมือนหนูหรือพังพร ตัวเล็กๆ และมักจะมีอยู่หลายตัวถึงขนาดที่คนอีสานมักจะพูดถึงคนที่เป็นปอบว่าหางเต็มกำเลยทีเดียว ความเชื่อเรื่องปอบยังละเอียดอ่อนไปถึงขั้นมีการแบ่งชนิดของปอบอีกด้วยครับ ไม่ใช่แค่ปอบธรรมดา แต่ยังมีปอบอีกหลายเลเวลที่คุณอาจจะไม่อยากรู้จักเลย ปอบธรรมดา เป็นปอบที่เกิดจากผู้เรียนมนต์ทำผิดข้อห้าม เมื่อหมอผีสามารถเสียปอบได้ หรือคนที่เป็นปอบตาย ปอบก็จะตายตามไปด้วย ปอบเชื้อ นี่คือมรดกที่คุณคงไม่อยากได้ครับ เมื่อพ่อแม่ที่เป็นปอบตายไปแล้ว ปอบกลับไม่ยอมตายตาม แต่จะตกทอดไปเป็นปอบของลูกหลานแทน ปอบแลกหน้า ชนิดนี้จัดว่าร้ายกาจเป็นพิเศษ ปอบจะไปเข้าสิงคน แต่ไม่ยอมบอกชื่อเจ้าของปอบที่แท้จริง กลับเอาชื่อคนอื่นที่ไม่ได้เป็นปอบไปแลกกินแทน ถือเป็นการสร้างความเดือดร้อนให้คนบริสุทธิ์อย่างแท้จริง แล้วการจะกำจัดปอบล่ะทำกันอย่างไร นอกจากพิธีไล่ปอบของหมอผีแล้ว ในสมัยก่อนยังมีทางเลือกที่น่าสนใจมากๆที่คนในอดีตใช้เพื่อทำให้ปอบหมดอำนาจ ทางเลือกเหล่านั้นคือ การย้ายที่อยู่ครับ หนึ่ง คือเข้าไปอยู่ในเมืองใหญ่ ๆ ไป เชื่อว่าปอบคงจะกลัวแสงไฟนีออน หรือหนวกหูเสียงรถรา ความวุ่นวายในเมืองใหญ่จึงทำให้มันไม่กล้าไปกินใครต่อใคร สอง คือไปอยู่ในป่าดงพงพีที่ห่างไกลมากๆไป ห่างจากบ้านเดิมต้องเดิน สองสาม คืนก็ยิ่งดี เพราะเมื่อปอบไม่มีอะไรจะกิน มันก็จะตายไปเองในที่สุด และ สาม คือไปอยู่บ้านที่ห่างไกลและเข้ารีตเป็นคริสตศาสนิกชน เป็นความเชื่อที่น่าสนใจมากครับ เชื่อว่าเมื่อไปเข้ารีตอยู่กับคุณพ่อบาทหลวงแล้ว ปอบจะอายม้วนตนไม่กล้าจะเข้าสิงผู้ใดอีกเลย เรื่องราวของปอบจึงเป็นมากกว่าแค่เรื่องผีผีสางสาง แต่มันคือเกล็ดประวัติศาสตร์ที่บันทึกเรื่องราวของความเชื่อ ศาสตร์ลี้ลับ การหาแพะรับบาป และการเป็นทางวัฒนธรรมที่ผู้คนในอดีตใช้ เพื่อรับมือกับความเจ็บป่วย ความหวาดกลัว และความอิจฉาริษยาที่อธิบายไม่ได้ในยุคสมัยนั้น หวังว่าเรื่องราวของปอบในวันนี้ จะทำให้คุณมองตำนานไทยด้วยสายตาที่ลึกซึ้งและเข้าใจที่มาที่ไปของความเชื่อเหล่านี้มากขึ้นนะครับ สำหรับวันนี้รายการเกล็ดประวัติศาสตร์ก็คงต้องขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในตอนหน้ากับอีกหนึ่งเกร็ดประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจ สวัสดีครับ